สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิวมีดหมอหลวงพ่อเดิม เล่มนี้จะเป็นมีดทรงปากกานะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ขนาดพกพาค่ะ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 3 นิ้วครึ่งนะคะ ยาวรวมด้ามและฝัก 6 นิ้วครึ่งค่ะ สวยงามค่ะ ใบมีดตอกอักขระ สวยงามชัดเจนมากค่ะ ชมรีวิวนี้แล้วชอบสนใจ ก็แอดไลน์มาได้นะคะ หรือโทรมาที่ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะชอบก็ทักมาคุยกันได้นะคะ ดูใบมีดเข้มขลังค่ะ สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ตรงกลั่นแห้งสนิทค่ะ แห้งแล้วก็แน่นสนิทด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอบารมีคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์ ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านที่ได้เข้ามาชมรีวิวนี้ มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางมีดหมอหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ